สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้ก็ยังคงกลับมากล่าวถึงเรื่องของทัศนคติของการมีชีวิตคู่ วันนี้เราจะกล่าวถึงในเรื่องของความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่และปู่ย่าตายายของเรา ล้วนคาดหวังสิ่งหนึ่งจากการแต่งงาน เราเองก็คาดหวังว่าเราจะได้รับสิ่งอื่นที่แตกต่าง ก็เพราะว่าการแต่งงานทุกวันนี้มันแตกต่างโดยสิ้นเชิง ในด้านวิธีการ ผลประโยชน์ และแม้แต่ระยะเวลาของมัน หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา สังคมได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย มีโรงงานจำนวนมากขึ้น เมืองที่แออัดขึ้น ความสกปรกก็มากขึ้น และสภาพที่ขาดอนามัยก็มากมาย ผู้คนเดินทางอพยพจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองอื่นๆอย่างมากมาย และบ่อยๆ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ก็ไม่ใกล้ชิดและไม่คงทนเหมือนในอดีตอีกต่อไป มีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อสตรีเพิ่มขึ้น การปลดภาระงาน ดูแลเก็บกวาดบ้าน ที่จำเจไปสู่โลกแห่งการประกอบอาชีพทำให้พวกเธอมีอิสระทางการเงินมากกว่าแต่ก่อน และมันยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระหว่างความสัมพันธ์ของผู้ชายและผู้หญิงอีกด้วย การคุมกำเนิดได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของเพศสัมพันธ์ และทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ล้วนเปลี่ยนแปลงให้ครอบครัวกลายเป็นประชาธิปไตยมากกว่าที่เคย จากระบบพ่อปกครองลูกสู่ระบบประชาธิปไตย ลองคิดย้อนกลับไปว่าในสมัยก่อน พ่อคือหัวหน้าครอบครัว และแม่คือผู้รับเหมาทำงานบ้านที่น่าเบื่อ รวมทั้งเลี้ยงลูกด้วย และเพื่อตอบแทนการอุทิศตัวอย่างเสียสละของพ่อและแม่ เด็กๆลูกๆก็จะให้ความเคารพและเชื่อฟังเป็นการตอบแทน แต่ทุกวันนี้แนวโน้มที่เพิ่มขึ้น ก็คือความรัก ความเป็นเพื่อน และความเข้าใจที่ต่างก็เท่าเทียมกัน ความสามารถส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่ยอมรับกันได้ และความสำคัญของบุคคลในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ หรือลูก ต่างก็ได้รับการยอมรับในแง่ความสำคัญเฉพาะตัวมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่าง ในวิธีการดำเนินชีวิต รวมทั้งการเข้ามาแทรกตัวของทีวีในทุกบ้าน ชีวิตที่ผันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และความกดดันของธุรกิจในโลกปัจจุบัน มันก็จะมีผลทำให้ทัศนคติต่อการแต่งงานเปลี่ยนแปลงไป และหนึ่งในหลายๆทัศนคตินั้นก็คือ ในอดีต การแต่งงานมันเป็นเรื่องจำเป็นของชีวิต แต่ในปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนเป็นความต้องการและความพอใจ มีคนน้อยลงที่เข้าสู่ชีวิตสมรส และเพราะเหตุผลว่าต้องแต่งงาน หรือเป็นเพราะมีคนคาดหวังให้ทำเช่นนั้น ผู้ชายหรือผู้หญิงในปัจจุบัน จะแต่งงานก็ต่อเมื่อเขาหรือเธอรู้สึกว่าต้องการมันอย่างจริงจังเท่านั้น พวกเขายังหวังจะได้ความเป็นเพื่อน และความพอใจทางอารมณ์จากการแต่งงานมากกว่าแต่ก่อน นั่นก็หมายความว่าคนทุกวันนี้ต้องทำงานหนัก และต้องพยายามมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้การแต่งงานเป็นไปอย่างที่ต้องการ พวกเขาต้องหาทางเลือกหลายๆทาง และได้รับการช่วยเหลือน้อยลง การแต่งงานในทัศนะใหม่เกี่ยวข้องอย่างมากต่อการเติบโตทางความคิดของคนสองคน ที่จะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยกัน ภายใต้ขีดวงที่จะเป็นตัวของตัวเองในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปด้วย คู่สมรสจึงต้องก้าวเดินไปในวิถีที่พวกเขาเลือก เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายการแต่งงานที่ดีให้ได้ เราก็ไม่มีคำตอบสุดท้ายให้ มีเพียงแต่การแนะแนวทาง การบอกหน้าที่ของแต่ละฝ่าย จากการแนะนำของผู้ที่มีประสบการณ์ และผู้ที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของคู่สมรส นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆเท่านั้น ที่รวบรวมเรื่องราว และประสบการณ์เท่าที่ได้พบได้เจอได้เห็น มาเป็นข้อคิดแนวทางให้กับชีวิตของคู่สมรสสืบต่อไปนั่นเอง